สบายดีป้าลุงได้ไหม สบายดีป้าลุง ลูก สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
เจ้าสิไปไส
เมือหาแม่ติ๋ง
เมือเฮ็ดหยัง
มื้อแลงมาเอาเด้อ
เมือเฮ็ดหยัง
มาตักน้ำให้ลุงกิน
หึ
มาตักน้ำให้ลุงกิน
ทำอิด
มื้อแลงแล้วมาเอาข่อยเด้อ
แล้วโอ้ย มื้อแลงมื้ออื่น
โอ้ย
อัน
ลุงอันอีน้อยลุง
ทีแรกแม่เพิ่นโทรมาเนาะว่า อัน ยั่วเมือ บ่อยากเมือ ลุงหยิบส่งเสียงมาโลด เกียมเครื่องใส่เสื้อแขนยาวไว้ขนาด ลาวว่าแนวใด ลาวว่าแนวใด
เนี่ยมาตักน้ำให้ลุงกินเด้อกับลุงจีน้อย
เพิ่นเป็นหยัง
ใส่ชะโลม
ใส่ชะโลม เพิ่นเลยให้ส่งเสียงมาให้เจ้า อันเมือตักน้ำให้กิน
เด้
โดย ไวคักบาดนี่ ตะกี้แม่ติ๋งโทรบอกเฉยๆอยู่ ไป ไปลูกไป ลุก
เดี๋ยวใส่กันจ่องก่อน
ถือเอาอยู่บ่จ่องนะ พาหนูน้อยเมือส่งก่อนป้าลุงเอ้ย ตะกี้นั่นเฉยอยู่ แม่เพิ่นโทรมาบอก
แม่อยากนั่งหนังหลานตก
บ่กั้งเด้อจ่องนะลูกเด้อ บ่กั้งเด้อ บัดลุงฮิปโทรมาแล้ว โอ้ย ไวคักบาดนี่ ตัดภาพมาอีกที ฮอดเฮือนแล้วป้าลุง ได้หยังแหน่มาฝากแม่ติ๋งนะ ฮะ หยังแหน่ลูก แม่บังออน ปีกหมู กับอีหยังอีก
ขนม
ขนม แกงไก่เด้
แกงไก่ยืมมามา
เอา แม่บังออนบ่ได้ตักให้บ่ ไป เอาไปให้แม่ติ๋ง
มากินยาก่อนนะ
ไปเร็ว เฮ็ดกินหยังล่ะบ่าว เอา สู้ข่อยกับแกงไก่มื้อเช้านะ
สวัสดีพี่น้อง
ข่อยก็กินแกงไก่มื้อเช้านะ
ฮะ ไม่ใช่ว่ามื้อขึ้น มันลงแล้ว
ยัง
ถ้าลงมันบ่กินนะ
สบายดีพี่น้อง
เขยล่าเข้าครัวพี่น้อง
ต้มไก่พี่น้องเอ้ย
ต้มไก่
ไก่เย็น
<laughs>
ไก่เย็น ไก่อยู่ในตู้เย็นเลย กินข้าวกับหยังลุง
นี่แหละ
ไก่คือกัน
แกงคือข่อยนะ เท่านะ แกงเอาเครื่องโต
จักสิกินหยังเนาะ มื้อเช้านี้กินข้าวกับ
ตัวละ 120 บาท พักแน่ลุงห้องอะไร เห็นว่าลุงห้อง ขานั้นรถจักรมาใช้ ตอนเว้ากับแม่เพิ่นน่ะเสยอยู่ได้บ่ได้อยากมาได้ บัดได้ยินลุงส่งเสียงไปรถใส่เสื้อแขนยาวปึ๊บปั๊บ
เพิ่นจะไปไสความกันเพิ่นจะมานี่
อ๋ออยากลุงว่าน้อย มาส่งมาอันตั้งน้ำให้ลุงกินเด้อลุงว่า ไปใส่เสื้อแขนยาวปึ๊บปั๊บโลด
อยากมาบ่
เออตะกี้อัน เว้ากับแม่เพิ่นน่ะบ่อยากมา บ่ได้ยินลุงส่งเสียงไปแล้วห้อยไว้คักบัดนี้
ปรับเลย
เออ ใส่ลูก เอาน้ำพร้อมเด้อตั้งน้ำมาให้ลุงพร้อมเด้อ ให้ใส่ขวดน้อยลูกให้ใส่ขวดน้อย2 ขวด
เอาคนละขวด
ให้ลุงกินน้อยกับลุงเฮฟ
กินน้ำเย็นอยู่บ่ใส่น้ำเกลือ มันบ่กล้ามจ้ะ
ใช้ได้แล้ว
ค่ะคอยเด้อ เดี๋ยวขอเงินมันถือกูกินน้อย
2 ขวด ไปไป โอ้หลานสาวก็ได้ไว้คักได้ยินลุงส่งเสียงไปเลย
ปั๊บบ่
ปึ๊บปั๊บอยู่ไหน
เคยได้ยินแคดดี้ว่าตอนบ่ายว่าซั่น
เออตะกี้ว่าตอนบ่ายเพิ่นได้สิมาส่งเพิ่นนะ พอดีลุงส่งเสียงไปแล้ว คนพี่น้องคน ลุงเพิ่นใส่น้ำเกลืออยู่
ใส่น้ำเกลือทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย
ลงเบิ่งอยู่พวกค้าน้ำเด้อ
ทั่วบ่
ไผใช้เผากะ
โปกใส่จะล่ม
<laughs> งัวควายมาจะบ่ถือส่งสลม
อันง่วงน่ะบัดเข้ามาในเนี่ยเอาประตูเมีย
เออ
ง่วงกล้วยบ่ทันมาดอกสวง
มันกำลังแดดเนาะ
กล้วยน่ะปล่อยไปแล้วก็มา
เออเจ้าว่าเขาเจ้าไล่ไปจากความพระ
บ่ให้เราความซ้ำยังอยู่ในหน้าเจ้าของนี่แล้วก็ขึ้นมากินแถวนี้
เออ
แล้วก็หาก็ลงไปอีก มีแต่เป็ด
งัวควายมาไปถือธงสลมแล่นไปเลย บ่เซาเอื้อยก็ใช่บ่เดี๋ยวนี้
ไป
โถลุงบอยลุงกินน้อย สาวเอื้อยป้าเทนป้าดำหาปุ๊กปุ๊ ป้าหมอเขาเจ้าซ้ำสิเอาเงินเนาะ
ที่แรกว่าสองสองแล้วอีกเลยก็สีใส่สามตามลุงอีมินก็สีใส่สี่ ถ้าอันกินหน่อยอีกสั่งหาหัวคือโพดใช่มันวะ
หมอจนตกใจ
หมอจนตกใจ โพดโพ
หลายเกินเนาะ
เป็นอะไรไก่ถือว่าโอเคอยู่ว่าซ้ำเนี่ย ตัวละ120
เฮ้ยเอาเงินมาให้ลุงด้วย
60,000บ่แล้วเอาแล้วได้ เห็นว่าเว้าเรื่องไก่ก็บ่ได้อยากได้เงินได้ <laughs> ไว้กินแล้วได้
กาสั่งขนาดนี้จ้ะ
สั่งเถอะนาจังเอาไง
โอ้ยท่านี้ก็เอาเงินมีอยู่ในถุง
120
120
240
สี่โต
เออไม่อยู่ในกระเป๋ากัน
240
มันก็มีอยู่180
จะเอามาเติมอีก40
เจ้าก็มาเติมอีก เอามาเติมอีก60 240เลย
คือว่ามี
ตัว 120 เออ แม่นเนาะ
เอาใบหนึ่งมันใบ 500
ข้อยลืมว่าตัวว่า 220 ไม่ได้ 240 เกือบลุบพี่น้องเอ้ย
เกือบลุบ 20 บาท
เกือบลุบ 20 บาท โอ้ย หัวนัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย ลาวว่ายังหลายอยู่ได้ ลาวว่าได้ แล้วหัวมันก็ม่วนติเนาะ ขายหม่องเดียวสี่ตัวเว้ย เงินเกือบ 500 สั่งอีกเด้อ ลาวว่า บ่เอาอีกบ่ ลาวว่าได้ อยากได้เทื่อหน้าสั่งอีกเด้อ ลาวว่า เยอะว่ะ
บ่แม่นห้องแม่กลางบ่
บ่ ห้องอันนี้ สาวอันนี้ อยู่ทางบ้านไอ้กี้น้อยพี่
ไกลนี้ คนละหม่องบ่
คนละหม่อง นาเราอยู่ทางนาไอ้กี้น้อยพี่ ทางแหวนนะ เชิงเฮือนอ้ายไอ้กี้น้อยนะ เชิงเฮือนไอ้เลินนะ
เออ รับเขาไปส่งบ่
บ่ เอามาเอาเราบ่ อันนะ บ่มีภูเขาเราอะ ได้มาเอาเองพี่น้องเอ้ย ปาดเธอหม้อเพิ่นฟดประมาณ 120 องศาพี่น้องเอ้ย โอ้ย หายตรวจเลย คักๆๆ
ทางมันไปดิ
ผักเบิดเลยแหละ
ถ่ายคลิปกับลุงบ่ เอ้า เป่งเองอีก
ยัง
เป่งเอง โอ้โห ปุกเท่า 500 บ่น่ะ มันเป็นแบบคล้ายๆ ขวดแก้วบ่ล่ะสาว
บ่ ขวดยาง
ขวดยางนี่ 500 บ่ เออ 500 ซีซี
ปุกพัน อีปุ้ยยังมาแล้วได้เหรอ
โอ้โห
พูดได้
ยังเฮิงจะมาพ้อกันพี่น้องเอ้ย หลายมื้อเติบ
สบายดีปะลุงเนี่ย
สบายดีแล้ว อยู่เฮือนพุ้น
ว้าย โอ้ มันเกลี้ยง
สินอนนำแม่ติงจักคืน โอ้ เกลี้ยงเลยได้ กูเข้าบ้านเข้าห้องน้ำ ทำความสะอาดหูให้
สินอนจักคืน บอกว่าลุง
สอง
โอเค
อยู่เพิ่นก็สอง
เออ
สอง
เออ
โอ้ กูอยากมานอนบ่อยากเมืออีกเด้
เรียนเมือยากอีกเด้เนาะ
นอนผู้ละสี่คืน
โอ้ย ข้อยว่ากลัวได้จะเมือ
ไปสั่งจองครับเชิญ
สี่คืน พ่อชินดีใจแล้วว่าลูกสิมา
พ่อชินดีใจแล้ว พ่อชินว่าลูกสาวสิมาหามื้อนี้
ไก่ขาลูกสาว
ปาด เออ ลูกสาวก็กินหยังอยู่บ้าน แกงไก่อีก
คือบอกมากินในขนมจะซื้อในตลาด
อะไร
โอ้ย อยู่เฮือน
แปรงฟันอยู่ อยู่บ้านปัน
มือสู้แล้วก็ไป
แปรงฟันอยู่
บ่เห็น
หันไปเบิ่งดู
โอนพี่น้องเอ้ย
ลุงหิบลุงจีน้อยติด
ลุงหิบลุงจีน้อยติดสายหลานสาวมา
สายบ่ว่าง
สายบ่ว่างว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไอ้จีน้อยก็อยากเมื่อยๆ บ่ หรือว่าเติมพลังก่อนลงนาบ่
ไปนาว่านี่ก็เลยเมื่อย
โอ้
เพราะปวดหัวมาหลายมื้อ
ງົວມາຫຼາຍມື້ ເພິ່ນວ່າກໍເລີຍໄຖນາແນ່ວ່າຊັ້ນ.
ໄຖນາສອນພ້ອມ.
ກໍເລີຍເຕີມພະລັງເພິ່ນວ່າ ກ່ອນດຳນາ. ໃຊ່ລູກ
ລົງໄປສອນກັບແມ່ເນາະ.
ເຈົ້າຊິລົງໄປສອນບໍ່ນຳແມ່ບໍ່?
ຊິສອນນຳແມ່ຈິງ.
ລົງ
ກໍຊິໃສ່ເກີບບຸດ ກໍຊິໃສ່ເກີບບຸດລົງໄປ.
ອີຮ້ອຍ ອີຮ້ອຍໃນສວນກັບດາມຂ້ອຍຖ່າຍຄລິບ. ຂະໜາດໄອ້ຂີ້ນ້ອຍກັບສາຍແດກດຶງວັນນະ ໄອ້ຂີ້ນ້ອຍ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍໄຖນາ ຫ້ອງນ້ຳເຂົາເນາະ. ບັດນີ້ງູໄປເຂົ້າແຍງ ຕົວະກັນອີກ ຢາກຕີກັນຂາຍນະ.
ນີ້ສອນຂຶ້ນມາທາງພີ້ນະ ທາງອັນ
ໄຮ່ອັນໜ້າຍາຍເງິງແຫ່ງຫຼາຍ
ຫຼາຍນີ້ສອນຂຶ້ນມານີ້
ສອງໄຮ່ຍາວ
ໄຮ່ລຸ່ມລົງໄປນຳພຸ້ນນະ ຫຼາຍນະ ບໍ່ມີ.
ມື້ວານນີ້ໄດ້ເຄິ່ງຖັງ.
ບໍ່ຄ່ອຍປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ວານນີ້ກໍເປັນວິນເບິດມື້.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ແຂງແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ໄປງານເນາະ ມື້ກ່ອນນະກໍໄປງານ ຫິວນອນແດ່ບໍ່ຈັກລຸງ. ເປັນຫຍັງຫິວນອນແດ່ບໍ່ຈັກ
ຫິວນອນ
ໄປງານສົບນະ.
ຫິວນອນນັ້ນແຫຼະ ມາແຕ່ງານສົບ
ຂັບລົດຂັບລາງ.
ກ່ອນໜ້ານັ້ນກໍໄປງານພຸ້ນມາແຈ້ງ ຕື່ນມາກໍໄປງານ
ເອີ ມາແຈ້ງ
ແຕ່ງານກັບງານ
ນອນໜ້ອຍດຽວແລ້ວກໍໄປງານສົບຕໍ່.
ແຕ່ລະຄືນນະຈັກໄດ້ນອນພໍອັນ 2-3 ຊົ່ວໂມງຫຼືບໍ່?
ເຈ້ ເຮືອນເຈ້ພໍລະເຫັນກໍເບິດຄືນ.
ມາ 7 ໂມງ 8 ໂມງ
ໄປ 8 ໂມງ ມາ 8 ໂມງເຊົ້າ
ຄ່ຳມາແລ້ວກໍໄປຕໍ່ອີກງານ.
ເອີ
ມັນໄປໃຊ່ແມ່ຍິງຕົວນັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊົາໄວໆ ເຊົາໄວໆ.
ໃສ ມັນບໍ່ໄດ້ມີລູກ.
ອ່ະ ໜູນ້ອຍ ບາຍບາຍລູກ ບາຍບາຍປ້າລຸງລູກ.
ເສື້ອຍືດຮອນດ້າ
ບາຍບາຍປ້າລຸງ.
ອ່ະ ບາຍບາຍປ້າລຸງ. ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວເຮົາກໍໄດ້.
ຝາກເບິ່ງຜັກຊົມ
ຝາກເບິ່ງຜັກຊົມໜູນ້ອຍແດ່ເດີ.
ວ້າວ
ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິມານອນນຳແມ່ນຳປ້ານຳລຸງເພິ່ນສອງຄືນວ່າຊັ້ນ.
ຊິນອນຫຼັບຢູ່ບໍ່ມື້ແລງ? ບໍ່ໄດ້
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີ.
ກໍນອນກ່ອນອີກະ.